สวัสดีครับ นี่พาออกมาชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืน เมื่อคืนถือว่าตกแฮงนะครับ ฝนตกคืนวันพฤหัสที่ 11 นะครับ มื้อนี้วันศุกร์ที่ 12 แล้วนะครับ 12 กรกฎาคมนะครับ น้ำเต็มสระเต็มนาเลยครับ เช้านี้ จากอันตะกอนจากกิ่งไม้นะครับ ไหลลงสา สาลูกนี้มันอยู่ลุ่มอยู่ต่ำกว่าหมู่นะครับ น้ำก็สิไหลมาเติมเข้าสระให้เต็มก่อนนะครับ พอน้ำเต็มสระแล้ว น้ำมันจั่งสิหนุนดันน้ำไฮ่นาไว้นะครับ ครับ แปลงผักบุ้งที่ปล่อยบ่ได้ดูแลนะครับ ปลูกแล้วก็ปล่อยไว้ตามอันนี้เลย ช่วงนี้เจอปัญหานะครับ หลังจากที่ปลูกได้สักพักหนึ่งนะครับ เก็บยอดไปหลายรอบแล้ว ผักบุ้งก็เก็บยอดไปหลายรอบนะครับ ทีนี้ปัญหาที่พบเจออยู่ตอนนี้ก็คือแบบนี้ครับ นี่ หนอนครับ หนอนกินใบผักบุ้งนี่ครับ นี่เห็นตัวเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะๆ เลย กินใบผักบุ้งเป็นฮูสวอเซแวอยู่ครับนี่ นี่ เดี๋ยววันเสาร์สิหาแนวมาฉีดมากำจัดเพิ่นนะครับ คันซั้นนี่บ่ได้เก็บดอกครับ ยอดผักบุ้ง <laughs> มันกินเบิดครับ เหลือแต่กลางเนี่ย ผู้ใดมีวิธีแนะนำมาเลยนะครับ ผู้ใดมีวิธีกำจัดนะครับ นี่จั่งซี้ โตเพิ่นไปไสแล้วบุนี่ โอ้ย น้ำมานะครับ เดี๋ยวผักบุ้งก็สิซัดขึ้น ยอดก็สิอัวขึ้น งามขึ้น แต่ว่าหนอนผัดลงครับบาดนี้ หนอนลงก็เลย นี่แหละครับ เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้า โอ้ย ไปเบิ่งบางคลิปเพิ่นว่าให้ค่อยขาออกเก็บออก เวลาเห็นนั่นหนอน <laughs> จะไปเก็บจั่งใดไหวนะครับ จักว่าจักใบจักยอดเนาะ จักมันจับอยู่ไสเนี่ย ผู้ใดสิไปเก็บไหว ครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงเลยล่ะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ได้น้ำใส่ข้าวใส่น้ำ อ้นใส่นานะครับ สำหรับพื้นที่ทางอื่นเป็นจั่งใดแน่เนาะครับ ตกบ่นะครับ ส่งข่าวกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ออกมานา ออกมาเบิ่งน้ำ เบิ่งให้อาหารหมู ก็เลยมาถ่ายที่ผักบุ้งที่ปลูกไว้ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ถือว่าเจอศัตรูพืชนะครับ นี่ หนอน แต่ว่าไปหาข้อมูลมันก็มียาที่เขาใส่อันนั้นครับ ยาฆ่าหนอนบ่ นี่ เหลือแต่ยอดนะครับนี่ มันก็มาสิได้เก็บเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้เก็บขายแล้วครับ คันจั่งซี้มันบ่งาม มันต้องหาวิธีกันนะครับ เหลือแต่จั่งซี้มันมาจะขายได้ เดี๋ยวมื้อที่ผมหาแนวมากำจัด เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ ว่าเวลามันเกิดปัญหาแล้ว เฮาสิใช้วิธีกำจัดจั่งใดนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้เป็นยอดผักบุ้งที่ผมเอามาดำไว้ใหม่นะครับ นี่ ได้บ่แม่นสิ 2 สัปดาห์แล้วบ่ครับ หรือสัปดาห์กว่าๆ นี่ครับ แตกยอด ยอดเดินแล้วนะครับ ครับ พอดีฝนตกมาใส่ น้ำหงมาใส่นะครับ น้ำเต็มสระเลยครับ ว่าจะเอาปลามาปล่อย <laughs> คือสิต้องล้อมดีๆ ก่อนละครับ นี่ครับ ท่านหนีเบิด อันนี้สระลูกน้อยนะครับ สระลูกใหญ่อยู่ทางโน้นนะครับ เป็นลูกนี้จะเฮ็ดเป็นกระชังปลานะครับ ที่ผมวางไว้ วางแผนไว้ แต่ว่าทันได้หามื้อได้อยู่ ทันได้มีเวลานะครับ ช่วงนี้จักเฮ็ดอิหยังแหน่ นี่ครับ ผักบุ้งที่เอามาดำยอดนะครับ นี่ ยอดเดินแล้ว ยอดต้นพันธุ์ก็เอามาจากตรงนู้นแหละครับ บุ้งแก้วที่เราลงทุนไปตั้งแต่แรกๆ อะครับ ที่เราลงทุนไป 80 บาทนะครับ แล้วก็เอามาค่อยขยายเอา ส่วนตัวนี้ ตัวนี้น่าคิดนะครับ สำหรับคนที่จะเอาในหรือว่าเมล็ดนี่มาหว่านใส่แปลงดิน อันนี้คือผักบุ้งที่ซื้อในนะครับ ซื้อเมล็ดมาหว่าน เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ แต่ว่าเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งผักบุ้งจีนนะครับ <laughs> คือจั่งผักบุ้งใบไผ่ แต่ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ ถ้ามาหว่านใส่จั่งซี้ ถ้าเราอยากได้ผลผลิตเร็ว เราต้องเลี้ยงใส่ในแปลง หรือว่าเลี้ยงใส่แปลงอันที่เราควบคุมน้ำควบคุมหยังครับ หรือว่าจะเป็นเลี้ยงใส่ในบ่อซีเมนต์ บ่อปูนนะครับ มันจะใหญ่เร็ว มันจะซัดเร็วกว่านะครับ ยืดเร็วกว่า ครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับ แค่มาถ่ายอัปเดตถึงปัญหาที่พบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาวิธีการจัดการนะครับ เรื่องหนอนกินยอดผักบุ้งนะครับ ไปเห็นบางสวนบางแปลงเขาเจ้าผักบุ้งงามงามครับ ผักบุ้งงาม หรือเป็นนำมันมีน้ำขังหรือเปล่าครับ ต้องมีน้ำขังใส่ ผักบุ้งยังงาม แต่ของเจ้าของมันเป็นอันปลูกอยู่ไฮ่นาแล้ว ไฮ่นามันบ่ทันได้มีน้ำนะครับ ช่วงว่างหั้นมันก็เลยหนอนลง ทีนี้เดี๋ยวมีน้ำก็รอเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ บัดนี้ครับ ฝนตกมาบ่เซา น้ำเต็มไฮ่นาเลยครับบัดนี้ ตรงนี้ก็สิน้ำขัง หญ้าก็สิตายสิเปื่อยลงนะครับ ก็สิเหลือผักบุ้ง ถ้าผักบุ้งบ่เปื่อยลงไปนำ <laughs> แต่ว่าจากที่เห็นผักบุ้งมันก็ลอยน้ำได้อยู่นะครับ มันฟูนะครับ เพราะว่าลำต้นเพิ่นมีลมเป็นปล้องนะครับ มีลม สามารถลอยขึ้นได้ ลอยตามระดับน้ำนะครับ ส่วนหญ้าชนิดอื่นก็สิเน่าเปื่อยไป ถ้าน้ำขังเป็นระยะเวลาโดนนะครับ มันก็สิเป็นการฆ่าหญ้าไปในตัว อันหญ้านี่บ่ซีเรียสนะครับ หญ้าบ่ปานใด แต่ว่าสิซีเรียสตอนนี้ก็คือว่าหนอนนะครับ หนอนเจาะยอดผักบุ้งเป็นรู มันบ่งามอะครับ มันบ่งาม บางเทื่อมันไปกัดยอด ยอดมันก็กุ้น มันก็ยอดบ่เดินนะครับ จะลองหาแนวมาใส่เบิ่ง แต่ถ้าเฮ็ดแล้วบ่เซาก็สิแม่นได้ตัด ตัดออกนะครับ ให้มันแตกขึ้นใหม่ ตัดออกเบิด เอาไปต้มให้หมูกิน <laughs> นะครับ ลองเบิ่งนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ